สวัสดีค่ะนุชนะคะ
ใจค่ะ
กับพวกเราสสสสนะคะ
สองสาวเสียเส้น
ค่ะเอ่อ เอ่อวันนี้จะขอร้องเป็นเพลง ของคุณแม่นกน้อยเนาะ
หมอลำ อือหือ
จะชื่อเพลง
เกี่ยวข้าวดอรอแฟน
จากจากแฟนคลับประจำของพวกเราที่ขอเข้ามานะคะ เราก็จัดให้ฟังเลยค่ะ
ความรักเราคงมาตอนลมหนาวมองเห็นข้าวเบ้าสุกเรื่องสีทอง อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสองลมลองคอยจ้องมองทาง
ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวดายข้างกายมีแค่ต่อฟางอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นอย่างบ่จำสัญญา
สัญญาอยู่หน้าปีนั้น สัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างคนคอยอายสาบานคำหวานใจจอยหลงคอยคิดน้ำ
พ่อกระดำหน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไกลห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิอวยขึ้นน้องมายืนสองศอกเกี่ยวข้าวดอรอไอ้กลางทุ่งเกี่ยวข้าวห้องน้องก็ยังบ่คลองลงจุยอยู่บอนได้
คนลือคมเขี้ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเริงราลอยหน้าลอยตา ควงสาวเที่ยวบาร์ทุกคืน
อายคงลืมสินอสัญญาข้าวดอทิ้งคนรอสะอื้นก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว
อย่าตัวให้นางคอยฝันจออย่าตัวให้นางคอยฝันจอเกี่ยวข้าวดอรออายมิดมีอายหมู่เขาที่เที่ยวมานางจียันยอผู้บ่าวหาย
ก้มเกี่ยวข้าวไปน้ำตาไหลออกตา
ปล่อยบักหากับบ่สมเขียดแหงลงไฟสีแสงอยู่ใส่นอ เรื่องห่วงข้าวดอ แล้วบ่ อาย
หวังว่าคงจะชอบนะคะสำหรับคนที่ขอเข้ามา จบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ